Bitcoin นะครับ ตอนนี้เริ่มหมดความนิยม มากขึ้นแล้ว Bitcoin นะครับ เงิน ที่ไหลจากผลิตภัณฑ์การลงทุน Bitcoin นะครับ บ่งบอกว่าอะไร ทำไมมันหมดความนิยมขนาดนั้น และเงินก้อนนี้ไปไหน และนี่อาจจะเป็นโอกาสของท่านก็ได้ ที่จะ สามารถ เลือกเหรียญอื่นๆ ซึ่งมีเหรียญอะไรบ้าง ที่จะสามารถเพิ่มกระเป๋าของท่าน ให้ตุงมากยิ่งขึ้น และเพิ่มความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Bitcoin อีกแล้วนะครับ Bitcoin เริ่มหมดความนิยม Bitcoin เริ่มที่จะ กระแสเริ่มตก นะครับ รวมถึงราคาการร่วงของ Bitcoin เนี่ยไปถึง 800,000 ละ นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามาดูข้อมูลจาก Coinbase กันนะครับ เขาเปิดเผยการไหล ออกของผลิตภัณฑ์ด้านการลงทุนของ Bitcoin ของสถาบันยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นการไหลเงินออกจากผลิตภัณฑ์นะครับ ด้านการลงทุนจากสถาบันมูลค่าที่สูงถึง 141 ล้านดอลลาร์ จากภาพนะครับก็จะมี การไหลออกของเงินนะครับ ในแต่ละเหรียญเนี่ย นะครับ มันไหลจำนวนเท่าไหร่นะครับ ปัญหาก็คือว่า ไอ้จำนวนที่ติดลบ มันมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ คือ Bitcoin ไม่ว่าจะ Ethereum Multi Asset นะครับ Binance Ripple Polkadot Bitcoin Cash Litecoin Cardano Stellar และอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นสีดำหมดเลย จากที่เราเห็นเนาะ นะครับ ก็เป็นจำนวน flow นะครับ ที่มันไหลออก นั้นเราจะเห็นสีแดงอันเดียวคือ Bitcoin ถึง 141.4 ล้านดอลลาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะทำลากให้ตัวอื่นเนี่ยติดลบไปด้วย ครับ พอผลโดยรวมของมัน และข้อมูลดังกล่าวนะครับ ถูกจัดทำขึ้นท่ามกลางการล่มสลายของตลาดคริปโตเคอเรนซี ในเดือนพฤษภาคมนะครับ โดยในช่วงเวลาระหว่าง 10 พฤษภาคม ถึง 16 พฤษภาคม สถาบันต่างพากันถอนเงินมูลค่าเกือบ100 ล้านดอลลาร์ออกจากผลิตภัณฑ์ด้านคริปโต ก่อนที่การไหลออกจะชะลอตัวลงเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้ว วอลลุ่มการซื้อขายของ Bitcoin ก็ร่วง ลดอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน โดยในสัปดาห์แรกนะครับของเดือนนี้พบว่ากิจกรรมในการซื้อขายชะลอตัวลดลงกว่า 62% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยรายสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคม สิ่งนี้ บ่งบอกว่าอะไรบ้างนะครับ คือความเชื่อมั่นต่อสถาบันที่มีต่อ Bitcoin นั้นเริ่มกลายเป็นขาลงนับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามทาง CoinShares นะครับ ตามข้อมูลตรงนี้ได้ให้ข้อสังเกตว่าการไหลออกยังมีมูลค่าที่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของการไหลในช่วงต้นปีที่ผ่านมา การไหลออกคิดเป็น 8.3% ของการไหลเข้าที่เห็นในปีนี้และยังคงน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับการไหลออกในช่วงต้นปี 2018 นะครับ 2018 เนี่ยไหลออกมาเยอะกว่า นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์ Bitcoin มีเงินทุนไหลเข้ามาประมาณ มากกว่า 4.2 พันล้านดอลลาร์ โดยปัจจุบัน Bitcoin คิดเป็น 65.9% เลยทีเดียว ของเงินทุนทั้งหมดที่ถูกล็อกในผลิตภัณฑ์ด้านการลงทุนในคริปโตเคอเรนซี ฉะนั้นความต้องการในการลงทุน Bitcoin นะครับจากสถาบัน ก็ลดลง เกิดความต้องการการลงทุนใน แบบใหม่ นะครับ หนึ่งคือ Ethereum นะครับ ก็มีสถาบันการลงทุนเนี่ยเริ่มเข้าจะมาลงทุนมากยิ่งขึ้น โดยสินทรัพย์ภายใต้การจัดการ ของ AUM ของสถาบันที่ถูก ล็อกอยู่ในผลิตภัณฑ์ของการลงทุนในคริปโต นั้นคิด Ethereum เนี่ย มากกว่า 26.8% หลังจากที่ได้รับเงินทุนไหลเข้ามูลค่ากว่า 33 ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คอยแชร์ยังตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่า นักลงทุนมองหาการ เปิดรับผลิตภัณฑ์ด้านการลงทุนใหม่ๆ มีอะไรบ้าง Ripple XRP Cardano ADA Coin การไหลออกของ XRP นะครับมีมูลค่าอยู่ที่ 7 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นการไหลเข้ารายสัปดาห์ที่มีมูลค่ามากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน และการไหลเข้าของ ADA อยู่ที่ 4.5 ล้านดอลลาร์ตามลำดับ ข้อมูลนี้บอกอะไรบ้างนะครับ และสะท้อนอะไรกับเราบ้างในข่าววันนี้ อย่างแรกนะครับคือ Bitcoin นะครับก็มีการทุบราคาอย่างแรงนะครับการไหลออก และการที่ เปอร์เซ็นต์การเติบโตของ Bitcoin มันไม่ได้เป็นไปตามนั้น เนื่องจากกระแสนะครับ เงินสดนะครับไหลออกจากการลงทุนในประเภท Bitcoin เนี่ยมากยิ่งขึ้น เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยตอนนี้นะครับก็ โดนภาคสถาบันการเงินเนี่ยทุบราคาอันนี้เป็นข้อสมมุติฐานของผมนะครับ และก็มีการปั่นราคาของ Bitcoin มากพอสมควรนะครับ และในส่วนที่2นะครับคือ Ethereum นะครับจะเติบโต มาแทน Bitcoin ในบางจังหวะนะครับ เพราะผมดูตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าสถาบัน Ethereum เนี่ยมีการลงทุน นะครับ เขาบอกว่าคิดเป็นมากกว่า 26.8% นะครับที่ไหลเข้ามูลค่าประมาณ33ล้านดอลลาร์อันนี้นะครับเป็นข้อมูลชั่วคราว ข้อมูลชั่วคราวคือการไหลเงินนะครับ ของคนที่ลงทุนเนี่ย นะครับเริ่มไหลเข้าไป Ethereum ชั่วคราวนะครับเพื่อจะพักการลงทุนของ Bitcoin ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องดูว่าในอนาคตเนี่ย Bitcoin จะราคาลงไปเท่าไหร่ ฉะนั้น เราจะดูเรื่องของการไหลออกของเงินของ Ethereum ได้มากพอสมควร อีกส่วนหนึ่งนะครับการพักเงินครั้งนี้นะครับอาจจะมี ความ เอี่ยวนะครับแล้วเกี่ยวข้องกับ การอัปเกรดนะครับของ Ethereum ใน London Hard Fork ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่จะถึงนี้นะครับ การเกิด London Hard Fork น่าจะเกิดขึ้น นะครับและการ ฟองสบู่เล็กๆนะครับของ Ethereum ก็น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับและเหรียญ Altcoin ตัวอื่นนะครับอย่าง Cardano XRP นะครับ ก็น่าจะได้รับอานิสงส์มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน และการไหลเข้าของ ADA อยู่ที่ 4.5 ล้านดอลลาร์ตามลำดับ ข้อมูลนี้บอกอะไรบ้างนะครับและสะท้อนอะไรกับเราบ้างในข่าววันนี้ อย่างแรกนะครับคือ Bitcoin นะครับก็มีการทุบราคาอย่างแรงนะครับการไหลออก และการที่ เปอร์เซ็นต์การเติบโตของ Bitcoin มันไม่ได้เป็นไปตามนั้น เนื่องจากกระแสนะครับ เงินสดนะครับไหลออกจากการลงทุนในประเภท Bitcoin เนี่ยมากยิ่งขึ้น เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยตอนนี้นะครับก็ โดนภาคสถาบันการเงินเนี่ยทุบราคาอันนี้เป็นข้อสมมุติฐานของผมนะครับ และก็มีการปั่นราคาของ Bitcoin มากพอสมควรนะครับ และในส่วนที่2นะครับคือ Ethereum นะครับจะเติบโต มาแทน Bitcoin ในบางจังหวะนะครับ เพราะผมดูตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าสถาบัน Ethereum เนี่ยมีการลงทุน นะครับ เขาบอกว่าคิดเป็นมากกว่า 26.8% นะครับที่ไหลเข้ามูลค่าประมาณ33ล้านดอลลาร์อันเนี้ยนะครับเป็นข้อมูลชั่วคราว ข้อมูลชั่วคราวคือการไหลเงินนะครับ ของคนที่ลงทุนเนี่ย นะครับเริ่มไหลเข้าไป Ethereum ชั่วคราวนะครับเพื่อจะพักการลงทุนของ Bitcoin ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องดูว่าในอนาคตเนี่ย Bitcoin จะราคาลงไปเท่าไหร่ ฉะนั้น เราจะดูเรื่องของการไหลออกของเงินของ Ethereum ได้มากพอสมควร อีกส่วนหนึ่งนะครับการพักเงินครั้งนี้นะครับอาจจะมี ความ เอี่ยวนะครับแล้วเกี่ยวข้องกับ การอัปเกรดนะครับของ Ethereum ใน London Hard Fork ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่จะถึงนี้นะครับ การเกิด London Hard Fork น่าจะเกิดขึ้น นะครับและการ ฟองสบู่เล็กๆนะครับของ Ethereum ก็น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับและเหรียญ Altcoin ตัวอื่นนะครับอย่าง Cardano XRP นะครับ ก็น่าจะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับในการที่ Ethereum เนี่ยอาจจะเจอฟองสบู่เล็กๆนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ ทำให้การลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย นะครับพักการลงทุนในการลงทุนของ Bitcoin นะครับไป Ethereum นะครับ เมื่อ Ethereum มีปัญหานะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าเม็ดเงินเนี่ย มันจะไหลไปทางไหนนะครับแต่ก็เชื่อว่าไม่พ้น XRP นะครับแล้ว Cardano นะครับหรือว่า ADA Coin อย่างแน่นอนนะครับน่าจะไม่พ้นตรงนี้รวมถึงว่า เงินทุนเหล่านี้นะครับน่าจะ ส่วนใหญ่นะน่าจะกลับไหลเข้าไปสู่ใน Bitcoin นะครับซึ่งผมคิดว่าเงินหมุนเหล่านี้นะครับน่าจะเป็นเงินที่เหลือ นะครับที่ ซื้อจาก Bitcoin ไปนะครับแล้ว Bitcoin ไม่ได้สร้างกำไรอะไร ในตอนนี้มากมาย ขนาดนั้นนะครับยกเว้นคนที่เป็น FC เกี่ยวกับ Bitcoin จริงๆนะครับเขาก็จะเข้าซื้อในเฉพาะ Bitcoin นะครับ รวมถึงการย้ายการหมุนเงินครั้งนี้นะครับเงินรั่วไหลครั้งนี้ ก็เป็นสัญญาณว่าภาคการเงินนะครับตั้งใจที่ จะปั่นกระแส Bitcoin มากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งเราต้องดูเรื่องของในอนาคตกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ข้อสรุปประมาณเท่านี้นะครับสามารถเพิ่มเติม ความคิดแนวคิดนะครับใต้โพสต์นี้ได้ สำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใคร เราจะมีการอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เรามี 4 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มข้างในนะครับ เราก็จะมีความรู้ในการเทรดเกี่ยวกับเรื่องราวของคริปโตเคอเรนซี นะครับ และนะครับ เรื่องราวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องที่ บอกกับเราเหมือนกันนะครับ และ ใน ไลน์กลุ่มนะครับ เราก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ สามารถเข้ามา ดูได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน